Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Talkshow เดชะบุญ อี พี ที่ ห้าสิบสอง ตอนวันแม่แห่งชาติ
สวัสดีค่ะ แล้วจะเป็นเรื่องของวันแม่แห่งชาติ แต่ว่าอาจารย์จะขอก่อนที่จะพูดเรื่องของวันแม่เป็นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะเป็นวันแม่ละ อาจารย์ขอ ให้พรแล้วก็ส่งกำลังใจนะ แล้วก็ขอขอบคุณนะ โดยเฉพาะถ้าดูโอลิมปิกเกมเนาะสดๆร้อนๆเลยเนี่ย อาจารย์ก็อยากจะชื่นชม แล้วก็น้องวิวนะ น้องวิวเนี่ยก็กับน้องเทนนิสนะน้องเทนนิสเนี่ยก็จะเป็นเทควันโดเนาะ แล้วก็น้องวิวเนี่ยจะเป็นแบดมินตัน เชียร์ด้วยแล้วก็ชื่นชมด้วยแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย อยากจะให้ทุกคนอวยพรแล้วก็ส่งกำลังใจ แล้วก็อาจารย์ก็ขอขอบคุณจากใจจริงแทนคนไทยทั่วประเทศ รวมถึงคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วย เพราะว่าได้เสียสละนะทำเพื่อชาติเรามหาศาลเลย อันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากๆเลยนะ แล้วก็น้องเขา ตั้งใจเสียสละทั้งกายทั้งใจเนี่ยร่างกายบอบช้ำไปเยอะมากแล้ว คว้าเหรียญทองมาให้พวกเราเนาะเออ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้พรนะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องทั้งสองคนมากๆนะอ่าแล้วก็แน่นอนว่าอาจารย์เองเนี่ยก็มีลูกศิษย์เยอะเนี่ยที่เขามีดวงลูกๆหลานๆเขาถ้าเขามีดวงที่จะไปมีดวงเป็นแชมป์ดวงจะมีทางเป็นกีฬานี่อาจารย์เชียร์เลยนะนี่ก็มีเหมือนกันก็มีอ้อมเนี่ยลูกลูกสาวนี่ห้าขวบมีดวงจะเป็นแชมป์แชมป์อาจารย์ก็เชียร์เลยบอกเนี่ยให้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยเออมันเขามีแววเนาะมีพรสวรรค์มีดวงทางนี้เราก็จะเชียร์มี
อืม
เงินดีด้วยเป็นอาชีพที่ดีด้วยได้ออกกำลังกายด้วยนะอ่างั้นก็สนับสนุนเนาะสนับสนุนนะงั้นเรื่องนี้ก็ขอฝากไว้แล้วกันยังไงก็อวยพรให้กำลังใจน้องเนาะเออน้องทั้งสองมากๆนะก็คือน้องเทนนิสกับน้องวิวเนาะอันนี้เธอรู้จักใช่ไหมดังมากนะตอนนี้ดังมากๆอืมทีนี้เรื่องของวันแม่ใช่ไหม
ครับ รู้จักครับ
Mother's Day เนาะซึ่งของอเมริกาก็ก็มีแต่ว่าคนละวันคนละเดือนกับเราแล้วของเราก็จะมีวัน Father Day ด้วยก็จะเป็นวันที่ห้าธันวาเนาะของวันแม่ก็จะเป็นวันสิบสองสิงหาซึ่งเรื่องพลังความรักคืออาจารย์ก็พูดไปแล้วนะ อี พี ที่แล้วแต่นี้ก็ขอยังอยู่ในในเรื่องของวันแม่อยู่เนาะเพราะว่ามันอยู่ในคาบเกี่ยวกัน ลูกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะภาษาอังกฤษเรียก appreciate ต้องซาบซึ้งในบุญคุณเนี้ยยิ่งใหญ่นะมาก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 เลยต้องใครที่ตอบแทนบุญคุณเนาะก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวเลย แล้วนั้นก็พรุ่งนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อย special หน่อยเนื่องจากว่าเป็นวันพระใหญ่ด้วยถ้างั้นได้สองเด้งเลยแสดงความรักอ่ะคืออาจจะอายไม่กล้ากอดไม่กล้าหอมทำไปเถอะมันไม่ใช่เรื่อง ที่จะต้องอายมันเป็นเรื่องชื่นชมเป็นเรื่องดีแต่โดย culture โดยวัฒนธรรมคนไทยเนี่ยจะไม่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 หอมไม่กอดกันเนาะแต่จริงๆการสัมผัสเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าถ้าทำได้ครั้งแรกทำได้ก็จะทำแล้วจะดีจะ happy ทั้งสองฝ่ายจะเป็นพลังที่ดีอ่ะมากๆเลยเบื้องหลังไงของความสำเร็จเนี่ยมาจากแม่เยอะเลยนะแม่เนี่ยสำคัญมากๆเลย
อืมครับ
เสียสละมหาศาลเลยนะลาออกได้ไหมไม่ได้ ต้องทำจนตายเลยเรียกว่าเป็นอาชีพด้วยได้เลยเพราะว่าลาออกไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ตายไม่ได้นะ
อืม
<laughs> งานงานใหญ่เลยงานช้างเลยนะความเป็นแม่คนเนี่ยเออแล้วยิ่งสมัยนี้เนาะแม่แม่แม่เลี้ยงเดี่ยวเขาเรียกนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับแม่เลี้ยงเดี่ยว
เออ
ถูกแล้วครับ
เดี๋ยวนี้มีเยอะมากและจะมีเยอะขึ้นอีกแต่มีเยอะกว่านี้อีกเพราะงั้นเราต้องสงสารต้องรักคุณแม่มากๆเลยเพราะว่า ต้องเลี้ยงต้องหา ตังมาให้ต้องคอยดูแลเสียสละเสียเวลาเหนื่อยไหมเหนื่อยนะท่านทั้งเหนื่อยกายทั้งเหนื่อยใจอ่าลำบากไหมลำบากแต่ว่าทำเพื่อลูกเนาะอ่าบางคนการแสดงออกเนี่ยไม่ได้พูดนะอาจจะพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นแต่แต่นั่นก็คือสิ่งที่ทำทุกอย่างอ่ะก็มาจากความรักนั่นแหละความหวังดีนะท่านไม่พูดเท่านั้น ก็หัดสังเกตเอาเออว่าท่านเหนื่อยนะอย่างเงี้ยท่านก็จะไม่ค่อยไม่พูดกันแต่ว่าเราก็ต้องรู้แล้วเนาะต้องมีจิตใต้สำนึกกันนะนะแน่นอนว่าอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศหรือว่ามันไม่มีพรุ่งนี้อาจจะมีเหตุที่จะต้องมาเจอไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ก็โทรไปเนาะถ้าไม่กล้า เอส เอ็ม เอส ก็ได้ส่งข้อความก็ได้ก็ยังได้อยู่ทำอะไรก็ได้ที่แสดงความรักอะนะ อ่าคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยอ่ะก็ก็ชื่นใจ เนาะ เพราะการเห็นว่าคนที่ดูแลมีความกตัญญูเนี่ย ก็จะเจริญเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนอ่ะไม่มีตกต่ำอ่ะทำอะไรก็ทำขึ้นนะอืม เรื่องนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วกันอาจารย์เห็นใครหลายๆคนลูกศิษย์เนี่ยที่ทำไม่ดีกับคุณแม่นะก็ไม่เจริญสักคนเลย ทำอะไรก็ติดขัดมีอุปสรรคปัญหามากเลยแต่พอเขาลองแก้ ลองเปลี่ยนใจ ลอง เปลี่ยนนิสัยนะลองมาค่อยๆปรับเนาะใหม่ๆก็ยัง ไม่ได้ต้องฝืนใจหน่อย อ่าแล้วก็เขาก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่ทำกับคุณแม่สิ่งดีๆก็กลับมาในเรื่องการงานก็ดีการเงินก็ดีคือมีความสุขอ่ะก็ขออวยพรเนาะก็รับพรนะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะต้อง ทำงานต่อ ทีนี้เนี่ยในวันพรุ่งนี้เป็นวันพระด้วยเป็นวันวันแม่แห่งชาตินะก็จะขอ อวยพรให้ทุกๆคนนะมีแต่ความสุขความเจริญนะครอบครัวมีความสุขแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆเฮงๆทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่ากฎแห่งกรรมมีจริงนะครับ และธรรมะย่อมชนะอธรรมครับ สุดท้ายผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีความสุขปราศจากความทุกข์สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ หากต้องการคำปรึกษาตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องฮวงจุ้ยธุรกิจการงานการเงินสุขภาพ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางแอปเขียว แล้วบอกว่ามาจากรายการ Talkshow เดชะบุญนะครับ อย่าลืมติดตามชม อี พี หน้านะครับ ยังมีประสบการณ์จริงของอาจารย์แบบ Exclusive ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน หากท่านชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม ดันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และอย่าลืมแชร์คลิปต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When